ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูด เป็นเรื่องที่หลายคนเงียบเก็บไว้ลึกที่สุดในใจ เพราะครอบครัวคือสถานที่ที่เราควรจะรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และได้รับการยอมรับ แต่เมื่อความจริงไม่เป็นอย่างนั้น มันกลับกลายเป็นบาดแผลที่ไม่เคยมีใครได้เห็น ครอบครัวที่ควรเป็นที่พึ่ง กลับกลายเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกเล็กลงและไร้ค่า หลายครั้งเราถูกคาดหวังให้เป็นในสิ่งที่เราไม่ได้อยากเป็น เราถูกเปรียบเทียบกับลูกของใครบางคน ญาติของใครบางคน ถูกสอนว่าคนอื่นดีกว่าเรา ขยันกว่าเรา ฉลาดกว่าเรา สวยกว่าเรา คำพูดที่เปรียบเทียบอาจจบไปในไม่กี่วินาที แต่แผลที่มันฝากไว้ในใจ กลับอยู่นานเป็นปี และนานกว่านั้น มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรามีค่าพอหรือไม่ เราดีพอที่จะถูกรักโดยไม่มีเงื่อนไขหรือไม่ ในวัยเด็กเราหวังเพียงคำชมสักครั้ง เราทำการบ้านเสร็จอยากได้รอยยิ้ม เราวาดรูปอยากได้เสียงชื่นชม แต่หลายครั้ง สิ่งที่ได้รับกลับเป็นคำถามว่าทำไมไม่ทำดีกว่านี้ ทำไมไม่เป็นเหมือนคนนั้น สิ่งเล็กๆที่เราฝากความหวัง กลับมาพร้อมกับความผิดหวังที่เราไม่กล้าบอกใคร ความผิดหวังในครอบครัวไม่จำเป็นต้องมาจากการถูกตำหนิอย่างเดียว บางครั้งมันคือความเงียบ คือวันที่เราอยากพูด อยากเล่า แต่ไม่มีใครฟัง คือการที่ปัญหาของเราถูกมองว่าเล็กน้อย คือการที่ความฝันของเราถูกหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่าเพ้อเจ้อความรู้สึกนั้นไม่ได้จางหายไป แต่มันซ่อนอยู่และเติบโตในใจเรา บางครั้งเราพยายามบอกว่าเราไม่เป็นไร เราพยายามยิ้มและทำหน้าที่ลูกที่ดี แต่ในความเป็นจริง เราผิดหวังที่ครอบครัวไม่เคยเข้าใจเรา ผิดหวังที่คนที่เรารักที่สุดกลับไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ เราผิดหวังที่ความรักที่ควรเป็นเงื่อนไขเดียวที่มั่นคงที่สุด กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บที่สุด ความผิดหวังนี้สะสมกลายเป็นกำแพงในใจทำให้เราไม่กล้าเปิดใจให้ครอบครัว ไม่กล้าเล่าความลับ ไม่กล้าพูดความจริง บางครั้งเราเลือกที่จะเล่าให้เพื่อนฟังมากกว่า เลือกที่จะเงียบมากกว่า เพราะเราเชื่อว่าต่อให้พูดไปก็คงไม่ได้รับการฟังอย่างจริงใจ ในช่วงโตขึ้น เรามักเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่คาดหวังจากครอบครัว เพราะความผิดหวังมันเกิดขึ้นบ่อย จนเรารู้สึกว่าอย่าหวังเลยจะได้ไม่เจ็บ เราหลีกเลี่ยงการคุยในเรื่องที่สำคัญ เราหลีกเลี่ยงการขอความช่วยเหลือ เราเลือกที่จะทำเอง เพราะเชื่อว่าครอบครัวไม่เข้าใจ แต่ลึกๆแล้ว หัวใจยังคงโหยหาคำยอมรับจากพวกเขาเสมอ ในคืนที่เรานั่งคนเดียว ความทรงจำหลายอย่างก็ย้อนกลับมา เสียงตำหนิเล็กๆที่เคยได้รับ คำพูดที่เคยถูกเปรียบเทียบ การถูกมองข้ามในวันที่เราต้องการที่สุด สิ่งเหล่านี้เหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำเรื่อยๆ จนเราสงสัยว่าทำไมครอบครัวที่ควรจะรักเราที่สุดถึงทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวได้มากที่สุด ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูด ไม่ใช่เรื่องที่พูดง่าย หลายคนเลือกที่จะเงียบ เพราะไม่อยากทำร้ายความสัมพันธ์ เพราะไม่อยากให้ใครเสียใจ แต่การเงียบนี้กลับกลายเป็นการกดทับความรู้สึก จนกลายเป็นบาดแผลลึกที่เราแบกไปตลอดชีวิต เรายิ้มในวงครอบครัว แต่ใจกลับร้องไห้ เราทำตามหน้าที่ แต่ใจกลับห่างออกไปทุกวัน บางครั้ง เราพยายามเป็นคนที่ครอบครัวอยากให้เป็น เราพยายามเรียนในสาขาที่พวกเขาเลือก เราพยายามทำงานตามที่พวกเขาคิดว่าดี เราพยายามใช้ชีวิตตามเส้นทางที่พวกเขากำหนด แต่สุดท้าย หัวใจเราก็ยังเต็มไปด้วยความผิดหวัง เพราะมันไม่ใช่ชีวิตที่เราเลือก มันไม่ใช่ความสุขที่เราต้องการ ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูด คือร่องรอยที่ทำให้เราเติบโตมาแบบไม่มั่นใจในตัวเอง เราอาจประสบความสำเร็จมากมาย แต่ในใจลึกๆ เรายังโหยหาคำว่า เก่งมากเลยลูก เรายังโหยหาการกอดที่บอกว่าไม่เป็นไร พ่อแม่ยังอยู่ตรงนี้ เรายังโหยหาความรักที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ ในช่วงโตขึ้น เรามักเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่คาดหวังจากครอบครัว เพราะความผิดหวังมันเกิดขึ้นบ่อย จนเรารู้สึกว่าอย่าหวังเลย จะได้ไม่เจ็บ เราหลีกเลี่ยงการคุยในเรื่องที่สำคัญ เราหลีกเลี่ยงการขอความช่วยเหลือ เราเลือกที่จะทำเอง เพราะเชื่อว่าครอบครัวไม่เข้าใจ แต่ลึกๆแล้ว หัวใจยังคงโหยหาคำยอมรับจากพวกเขาเสมอ ในคืนที่เรานั่งคนเดียว ความทรงจำหลายอย่างก็ย้อนกลับมา เสียงตำหนิเล็กๆที่เคยได้รับ คำพูดที่เคยถูกเปรียบเทียบ การถูกมองข้ามในวันที่เราต้องการที่สุด สิ่งเหล่านี้เหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำเรื่อยๆ จนเราสงสัยว่าทำไมครอบครัวที่ควรจะรักเราที่สุดทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวได้มากที่สุด ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูด ไม่ใช่เรื่องที่พูดง่าย หลายคนเลือกที่จะเงียบ เพราะไม่อยากทำร้ายความสัมพันธ์ เพราะไม่อยากให้ใครเสียใจ แต่การเงียบนี้กลับกลายเป็นการกดทับความรู้สึกกลายเป็นบาดแผลลึกที่เราแบกไปตลอดชีวิต เรายิ้มในวงครอบครัว แต่ใจกลับร้องไห้ เราทำตามหน้าที่ แต่ใจกลับห่างออกไปทุกวัน บางครั้ง เราพยายามเป็นคนที่ครอบครัวอยากให้เป็น เราพยายามเรียนในสาขาที่พวกเขาเลือก เราพยายามทำงานตามที่พวกเขาคิดว่าดี เราพยายามใช้ชีวิตตามเส้นทางที่พวกเขากำหนด แต่สุดท้าย หัวใจเราก็ยังเต็มไปด้วยความผิดหวัง เพราะมันไม่ใช่ชีวิตที่เราเลือก มันไม่ใช่ความสุขที่เราต้องการ ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูด คือร่องรอยที่ทำให้เราเติบโตมาแบบไม่มั่นใจในตัวเอง เราอาจประสบความสำเร็จมากมาย แต่ในใจลึกๆ เรายังโหยหาคำว่าเก่งมากเลยลูก เรายังโหยหาการกาดที่บอกว่าไม่เป็นไร พ่อแม่ยังอยู่ตรงนี้ เรายังโหยหาความรักที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ เมื่อเราโตขึ้น เราอาจสร้างครอบครัวของตัวเอง และความผิดหวังเก่าๆ ก็มักย้อนกลับมาในรูปแบบใหม่ เราอาจกลัวว่าจะเผลอทำแบบเดียวกับที่เราเคยเจอ เราอาจพยายามอย่างหนักเพื่อไม่ให้ลูกๆต้องรู้สึกเหมือนที่เราเคยรู้สึก แต่ความกลัวนั้นก็คือหลักฐานว่าแผลจากครอบครัวยังคงอยู่ ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูดจึงไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่มันคือรากที่หยั่งลึกในใจเรา มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก วิธีที่เรามองตัวเอง และวิธีที่เรารักคนอื่น เราอาจเป็นคนไม่กล้ารักเต็มที่ เพราะกลัวจะผิดหวังอีก เราอาจเป็นคนที่ต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะกลัวจะไม่ถูกรัก แต่ในอีกมุมหนึ่ง การเผชิญหน้ากับความผิดหวังนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เมื่อเรายอมรับว่าเราเจ็บจริง เราเสียใจจริง เราโหยหาจริง เราจะเริ่มมองเห็นตัวเองอย่างซื่อสัตย์ และเมื่อเรากล้าพูดออกมา แม้แต่เพียงกับตัวเอง มันก็เป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่ง บางครั้งครอบครัวไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเรา แต่เพราะพวกเขาเองก็ถูกเลี้ยงดูมาด้วยวิธีเดียวกัน พวกเขาอาจไม่เคยได้รับคำชม พวกเขาอาจไม่เคยได้รับการฟัง เขาจึงไม่รู้จักวิธีมอบสิ่งเหล่านั้นให้เรา การเข้าใจจุดนี้อาจไม่ลบความผิดหวัง แต่ทำให้เราเบาบางความเจ็บลงได้ ความผิดหวังในครอบครัวคือเรื่องจริงที่คนมากมายแบกไว้ในใจแต่ไม่เคยพูด เพราะเรายังรักครอบครัวอยู่ แม้พวกเขาจะเป็นต้นเหตุของแผล เราก็ยังรัก เราจึงเลือกเงียบ เลือกเก็บ แต่การเงียบนั้นไม่เคยทำให้แผลหายไป สิ่งที่เราอาจทำได้คือเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดหวังนั้นโดยไม่ปฏิเสธมันและค่อยๆ หาทางสร้างความรักในแบบที่เราอยากได้ให้กับตัวเอง อาจจะผ่านการดูแลตัวเอง อาจจะผ่านการสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ คนที่เข้าใจจริง ๆ อาจจะผ่านการให้อภัยในวันที่พร้อม สุดท้ายแล้ว ความผิดหวังในครอบครัวที่ไม่เคยพูดอาจจะยังคงอยู่ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นกำแพงหรือให้เป็นแรงผลัก เราสามารถเลือกได้ว่าจะซ่อนมันตลอดไป หรือจะใช้มันเป็นเหตุผลในการสร้างครอบครัวใหม่ที่ต่างออกไป ความเจ็บปวดไม่อาจลบได้แต่เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนได้ และแม้ความผิดหวังนั้นจะยังคงอยู่ในใจแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่กำหนดคุณค่าของเรา เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเพื่อตามหาคำยอมรับจากใครอีกต่อไป เพราะเราสามารถสร้างคำยอมรับนั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง